สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมาปริยาสุวรรณธารารัตน์ในสารคดีสลักสรรสร้างเพื่อสังคมเหมือนเช่นเคยค่ะ สำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในทุกๆครั้งเพื่อความโปร่งใสและความบริสุทธิ์ยุติธรรม ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเชิญผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานภายนอก ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ผู้แทนสื่อมวลชน และผู้แทนภาคประชาชน เข้ามาเป็นประธานกรรมการ และกรรมการออกรางวัล เพื่อเข้ามาร่วมตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆ และเป็นสักขีพยานในการออกรางวัลทุกๆ ครั้งค่ะ สำหรับการตรวจสอบก่อนการออกรางวัลนั้น โดยประธานกรรมการออกรางวัลในแต่ละงวด จะเป็นผู้กำกับดูแลการออกรางวัล และตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์ในการออกรางวัลอย่างละเอียดค่ะ ก่อนการออกรางวัลในทุกๆ ครั้งจะยึดถือความถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ และมีมาตรฐานสากลนะคะ ซึ่งในทุกๆ ครั้งการออกรางวัลทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเชิญประธานและคณะกรรมการทั้ง สิบ ท่าน เข้ามาร่วมตรวจสอบอุปกรณ์ออกรางวัลอย่างละเอียดและยังมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี ใช้เครื่องมือตรวจหาวัตถุหรือสิ่งแปลกปลอมในลูกบอล และตลับทึบแสงรวมถึงอุปกรณ์ในการออกรางวัลทุกชิ้นที่ใช้ในการออกรางวัลค่ะ โดยการตรวจสอบในแต่ละครั้งจะมีสื่อมวลชนเข้ามาร่วมเป็นสักขีพยาน และที่สำคัญทุกขั้นตอนของการออกรางวัลสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้หมดค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือความมุ่งมั่นและตั้งใจของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่มุ่งหวังให้ประชาชนได้เห็นถึงความถูกต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ในการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในทุกๆ ครั้งค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามและรับชมข้อมูลข่าวสารรวมถึงกิจกรรมดีๆจากทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ของเราตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ